ดีพระให้เก็บบุญเก็บธรรมดีดีก็เก็บเงินเก็บทองพระเก็บเงินเก็บทองไม่ดีละ เศรษฐีพระให้เป็นเศรษฐีธรรมอย่าให้เป็นเศรษฐีเงินเศรษฐีทองไม่ดี เลวประกาศความเลวทรามเจ้าของใครมีเงินมากเท่าไรยิ่งเลวพระเราใครไม่มีอะไรเลยมีแต่บริขารแปดนั้นเยี่ยมเลิศนั่น เรียกว่าเศรษฐีบุญ เศรษฐีเงินและแห้งผากทำทั้งหลายไม่มีเหลืออยู่ในใจเลยตายแล้วไปตกนรก จะว่าไง เราเห็นไหมฆราวาส มีแต่ความตนีถี่เหนียวเป็นขนาดถึงเศรษฐี ไม่อยากทำบุญทำทานได้มาเท่านี้ได้มาเท่านั้นได้มาเท่านั้นกว้านเข้ามากว้านเข้ามาสุดท้ายตายแล้วร่างกายก็เอาไปไม่ได้ เราได้พูดให้ฟังเมื่อเร็วๆนี้ตายแล้วเป็นหมาดำ นี่ฟังนะพี่น้องทั้งหลายนี่แหละความจริง เขาเรียกนันทเศรษฐี มีเงินแต่ก่อนเขาเรียกว่าโกฏ40โกฏเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคือ80โกฏเงินมี80โกฏเป็นมหาเศรษฐี40โกฏเป็นเศรษฐี นี่นั่นถ้าเศรษฐีเงินตั้ง40โกฏขึ้นไป ไม่อยากทำบุญให้ทาน มีเท่าไหร่นับมันวันยั่งค่ำก็ได้ไม่ต้องกินข้าวก็ได้นับแต่เงินสุดท้ายเจ้าของตาย ตายแล้วเป็นหมาดำมันห่วงทรัพย์สมบัติเงินทองตายเป็นหมาดำเป็นหมาดำในบ้านนั่นแหละ พระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตพอไปเจอเขาโอตายนี่อานนท์ว่ะ ยังไงดูที่นี่ว่ะชี้เลย หมาดำตัวนี้คือนันทเศรษฐีมาตายแล้วมาเกิดเนี่ยมาเกิดกับลูก แต่ไม่เป็นลูกนั่นนี่มันเป็นหมาดำแล้วก็ที่นี่ก็ เล่าให้ พระอานนท์ฟัง นี่หมาดำตัวนี้เขารู้ภาษีภาษาคนได้เป็นอย่างดีนะเพราะตายจาก คนจากเศรษฐีแล้วก็มาเป็นหมาดำนี่เขารู้ภาษาของคนได้ดี ถ้าสมมุติว่า ลูกเขาทั้งหลายนั่นน่ะประจบประแจงหมาดำตัวนี้ถือหมาดำตัวนี้พูดหมาดำกับหมาดำตัวนี้เหมือนกับพูดกับพ่อของตัวเองที่ยังมีชีวิตอยู่แล้ว พวกลูกทั้งหลายจะได้เงินจากหมาดำตัวนี้ไม่น้อยนะว่ะเวลานี้หมาดำตัวนี้จำได้หมดเงินเอาไปฝังไว้ที่ตรงไหนตรงไหนตั้งแต่คราวเป็นนันทเศรษฐีจำได้หมด แต่ไม่บอกใครลูกเต้าหลานเหลนไม่รู้เงินตั้งแต่40 กว่าโกฏนั่นน่ะ มีอยู่ในบ้านไม่มากนัก หายไปจากไหนอย่างทางไหนไม่รู้ไม่มีใครทราบเพราะเศรษฐีน่ะขโมยไปฝังไว้ตอนกลางคืนใส่ไหใส่ไหใส่ไหเงินเหรียญ นี่ถ้าว่า พวกลูกเต้าทั้งหลายนี่ประจบประแจงเศรษฐีเนี่ยเรียกหมาดำตัวนี้ว่าคุณพ่อคุณพ่อตลอดไปและอะไรๆก็ให้ปฏิบัติเหมือนกับเคยปฏิบัติกับพ่อแต่ก่อนนั้นน่ะ หมาดำตัวนี้จะบอกหมดเงินว่างั้น พอพระอานนท์ได้ยินแล้วก็มาเล่าให้พวก ลูกของเศรษฐีฟังว่าหมาตัวนี้หมาดำตัวนี้ เคยเป็น นันทเศรษฐีเป็นพ่อของท่านทั้งหลายนั่นแหละเวลานี้ตายเพราะเป็นความห่วงเงินห่วงทองข้าวของทั้งหลายนั้นตายแล้วว่าเป็นหมาดำอยู่นี่หากว่าท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติต่อหมาดำนี่เหมือนกับปฏิบัติต่อนันทเศรษฐีทุกสิ่งอย่างเรียกเป็นพ่อทั้งหมดแล้ว หาอุบายให้ หมาดำตัวนี้ไปบอก เงินทองที่ฝังไว้ที่ไหนจะได้หมดว่างั้นเขาก็ทำอย่างนั้นล่ะเขาต่างคนก็ต่างคุณพ่อคุณพ่อเหมือนไอ้ดำเป็นพ่อของคน ใครกับคุณพ่อใครกับคุณพ่อพ่ออยากได้เงินใช่ไหมล่ะก็มีแต่คุณพ่อพ่อคุณพ่อเงินไปฝากไปฝังไว้ที่ไหนไปบอกลูกหน่อยลูกเวลานี้จนเงินไม่มีว่า แล้วก็ไปก็มันก็ไปตะกุยตรงไหนขึ้นมาแล้ว ขุดขึ้นมาหายเงินเท่านี้ เอาบอกอีกขออีกขออีกไปเที่ยวตะกุยให้ขุดขึ้นมามีแต่เงินแต่เงินนานได้เงินเพราะไอ้ดำเข้าใจไหม เวลาได้เงินเพราะไอ้ดำ นี่คืออำนาจแห่งความตนีถี่เหนียวตายแล้วจิตมันมาประวัติมันมาห่วงใย เลยมาตายเป็นหมาดำแต่ยังดีนะหมาดำตัวนี้นะ เลยได้พวกลูกเต้าทั้งหลายพอได้เงินมาแล้วก็ทำบุญให้ทานเพราะเห็นโทษ ดังที่พ่อเป็นตัวอย่างแล้วจากนั้นมาก็ทำบุญให้ทานถ้าเรานี้ทราบว่าไปสวรรค์กันมากมายนี่นะโน่นฟังสินี่แหละอำนาจแห่งเงิน มันทำคนให้เป็นโทษเป็นกรรมเป็นทุกข์ทรมานเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นผีเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนก็ได้ไม่เป็นหมาดำก็ได้ ถ้าเจ้าของมีสติปัญญาแล้วส่วนนี้ที่จะสำหรับที่จะจ่าย ในครอบครัวเจ้าเรือนธาตุขันธ์ของเราที่อาศัย เป็นตายกับเงินกับทองเราก็แบ่งเอาไว้ส่วนไหนที่สำหรับจิตใจของเราที่จะไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าโน้นจะได้สมบัติคือบุญนี้ไปเป็นเครื่องสนองความต้องการของตนเป็นแก้วสารพัดนึกก็ทำบุญทำทาน นี้เวลาตายก็ไม่เสียท่ายังมีชีวิตอยู่ก็ใช้เงินทองที่เราเก็บเอาไว้เพื่อธาตุขันธ์อันนี้ เวลาตายแล้วเราก็ทำบุญทำทานไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นสมบัติของใจตายแล้วคนมีบุญไปเกิดไหนเกิดเธอขึ้นชื่อว่าคนมีบุญแล้วเกิดในสถานที่ไม่จนกรอกจนมุมในสถานที่สมมรรคสมหมายสมความมุ่งมั่นปรารถนาทั้งนั้นแหละท่านจึงสอนให้ทำบุญให้ทานพระพุทธเจ้าเป็นเบอร์หนึ่ง ในการให้ทานและพูดถึงเรื่องความจนความตนีถี่เหนียวพระพุทธเจ้าท่านเคยเป็นมาเหมือนกันกับเราตั้งแต่เป็นสามัญชนทั่วๆไปธรรมดาท่านเป็นเหมือนเราตกนรกก็เคยตกเหมือนเราไปสวรรค์ก็ไปเหมือนเราลงมาเหมือนเราเป็นมนุษย์เป็นเปรตเป็นผีเป็นได้เหมือนคนทั่วๆไปพระองค์ทรงเห็นโทษมันหมดเมื่อเวลาได้ตรัสรู้ธรรมแล้วเห็นหมดพระองค์ไปเป็นยังไงยังไงเพราะเหตุผลกลไกอะไรไปตกนรกเพราะอะไรเพราะการทำบาปนี่ท่านก็รู้หมด ไปเป็นเปรตเป็นผีไปเฝ้า ขุมทรัพย์ขุมเงินขุมทองก็เพราะความเป็นตนีถี่เหนียวพระองค์ก็เห็นโทษของมันเพราะงั้นเวลาได้ตรัสรู้แล้วจึงมาประกาศสอนโลกให้รู้ทั้งโทษทั้งคุณที่พระองค์ทรงผ่านมาแล้ว นี่เราทั้งหลายได้รับมรดกทุกวันนี้ก็คือคำประกาศของพระพุทธเจ้าให้รู้ทั้งโทษทั้งคุณนั่นแหละให้พากันจำเอาไว้นะ อย่าตนีถี่เหนียวจนเกินไป และอย่าสุรุ่ยสุร่ายจนเกินเหตุเกินผลเงินทองได้เข้าของได้มาส่วนใดที่จะเก็บไว้เป็น ประโยชน์ในครอบครัวเหย้าเรือนของเราและสังคมต่างๆทั่วโลกดินแดนที่อาศัยซึ่งกันและกันก็ให้เก็บไว้เพื่อสงเคราะห์กันช่วยกันส่วนใดที่จะทำบุญให้ทาน เพื่อเป็นการกุศลแก่ตนทั้งเป็นประโยชน์แก่คนอื่นทั้งเป็นบุญกุศลแก่เราก็ให้ทำ อย่างนี้เรียกว่าคนฉลาดอยู่ก็ไม่จนกอกไปก็ไม่จนมุมคนที่มีบุญมีกุศลคนฉลาดจึงเก็บสมบัติเงินทองไว้เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเก็บไว้สำหรับใช้ก็เป็นประโยชน์ไม่สุรุ่ยสุร่ายสำหรับทำบุญให้ทานก็เป็นประโยชน์เป็นสมบัติของใจสมบัติของใจคือบุญ สมบัติของธาตุของขันธ์เนี่ยคือเงินทองเข้าของเราเนี่ยอาหารการบริโภคเป็นสมบัติของร่างกายเราเราอาศัย ถ้ามันมีอย่างนี้อยู่ไม่ได้มนุษย์เราก็ดีสัตว์ก็ดีต้องมีอาหารเป็นที่อยู่ที่อาศัยมีบ้านมีเรือนมีผ้านุ่งผ้าห่มอย่างที่เราเห็นนี่แหละ เราก็เก็บไว้เพื่ออันนี้ด้วยเราเก็บไว้เพื่อบุญเพื่อหนุนเราเวลาจนกรอกจนมุมคนก็ดีสัตว์ก็ดีมีเวลาจนกรอกจนมุมเหมือนกันหมด ถ้าไม่มีบุญเป็นเครื่องไปแก้ไปไขไปปลดไปเปลื้องแล้วอย่าหวังว่าจะพ้นได้เลยบุญเป็นสิ่งที่ปลดเปลื้องได้โดยไม่ต้องสงสัยท่านจึงสอนให้เราทั้งหลายได้ทำบุญให้ทานทางพวกท่านทั้งหลายได้ทำวันนี้ก็ดีที่ผ่านมาแล้วก็ดี ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้มาสละให้ทานนี้ทางวัดก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนี่สละออกไปเป็นทาน เรียบร้อยแล้วก็ช่วยโลกช่วยสงสารไม่ว่าโรงร่ำโรงเรียนไม่ว่าคนทุกข์คนจนเป็นเรื่องของบุคคลไม่ว่าเป็นส่วนรวมเช่นโรงพยาบาลอะไรนี่ช่วยมาเป็นลำดับลำดาเราก็ช่วยมาอย่างนั้นไม่เก็บสำหรับวันนี้เราพูดได้อย่างอาถรรพ์เลยว่าเราเป็นคน จัดเองในเรื่องการทำบุญให้ทานที่ไหนต่อที่ไหนเนี่ยเพราะเราจึงแน่ใจว่าเราไม่สั่งสมวัดนี้ไม่สั่งสม เงินทองของมีไว้ก็สำหรับเป็นประโยชน์แก่โลกแก่สงสารดังที่ทำอยู่เวลานี้แหละทำอยู่ทุกแห่งทุกหน ไม่หยุดไม่ถอยเรื่องการทำเพราะความจนกรอกจนมุมคนเราอาศัยกัน คนเราอยู่ด้วยกันพึ่งกันไม่ได้มีอย่างเหลือถ้าคนเราอยู่ด้วยกันพึ่งกันไม่ได้ก็สู้หมาไม่ได้สิทำไมถึงว่างั้นก็หมามันยังให้แม่มันให้ลูกมันกินนมนี่เนี่ยว่าไงมันได้อะไรมามันภาษาเราเรียกมันมารากออกมันมาหากออกของจังไหมมันมาหากออกให้ลูกมันกิน อันนี้เราอยู่ด้วยกันนี่แม่จะหากออกให้กินเขาก็กินก็ไม่ได้ ว่าไงอันนี้จะยกตัวอย่างมาให้ฟังนะอีกมีพระองค์หนึ่งอีกนะ ที่ว่านี่นะมันตนีอีกขนาดนั้นแหละพระองค์นี้ก็ดีได้เอามาประกาศให้โลกทั้งหลายได้เห็นอย่าถือเป็นตัวอย่าง พระประเภทนี้นะ คือพระในแต่ก่อนเป็นฆราวาสนี่แหละ เวลามีข้าวมีของมาเฉพาะอย่างยิ่งได้ข้าวมาอย่างนี้แหละ ข้าวมาที่นี่ข้าวธรรมดาเม็ดข้าวมันไม่เล็กใช่ไหมมันก็ตกเลี่ยเสียหายขั้นตกลงไปนี่บนง่ามมันมาขนลงไปเข้ารูมันขนลงไปเข้ารูไปขุดเอาหมดนั่นแหละอันเข้าอยู่ในนั่นน่ะข้าวเม็ดนั่นน่ะเท่านั้นแหละ ตกอยู่ในรูมดง่ามมันก็ขนไปกินไปเลี้ยงครอบครัวของมันว่างั้นแต่ครอบครัวมดง่ามมันมีนี่นะ เขาไปเลี้ยงกันไปขนเอาหมดมึงไปเอาทำไมของกูนี่นะของกูนะโดยเวลาตายแล้วของกูนั่นแหละมันทำลายกูเข้าใจเปล่าล่ะ ทีนี้พอตายแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ อ้าวเกิดมนุษย์ได้มาบวชเป็นพระ เผลอเผลมายังไงไม่รู้นะมาบวชเป็นพระไปบิณฑบาตไม่มีวันอิ่มพอเลยให้ไปก่อนเขาก็ไม่เห็นเสียเขาก็ใส่องค์ข้างหลังนี่เสียขั้นอยู่กลางเขาก็ไม่เห็นเสียก็ข้ามไปใส่โน่นเสียไปอยู่องค์สุดท้ายก็เขาใส่บทเสียเลยบิณฑบาตไม่พอกินสักวันนะฟังให้ดีนะนี่นะตำรามี ไปบิณฑบาตมานี่ ไม่เคยฉันจังหันอิ่มสักทีผู้อื่นก็ให้นะพระทั้งหลายทั้งสงสารเอาใส่บาตรให้ขั้นพอใส่บาตรให้แล้วเวลาฉันภาษาเราเรียกมารับกับหายเงียบไปหมดไม่มีเหลือไม่อิ่มวันไหนก็ไม่อิ่มไม่อิ่ม จนกระเทือนถึงพระสารีบุตรโมคคัลลา ท่านก็มาละ ส่วนพระเณรทั้งหลายเอาข้าวใส่บาตรให้ใส่ก็ยังเหมือนไม่ใส่นั่นละพอฉันลงไปไม่ถึงไหนหมดแล้วหมดแล้วหมดอำนาจแห่งกรรมความตนีของเจ้าของมันทำลายเจ้าของไม่ให้อิ่ม ทีนี้พระสารีบุตรพระโมคคัลลาท่านได้ทราบข่าวนั้นท่านก็มาถามท่านก็สารภาพว่าไม่เคยอิ่มคือท่านถามว่าท่านฉันอาหารตั้งแต่วันบวชมาไม่เคยอิ่มใช่ไหมว่าใช่บอกงั้นวันนี้ผมจะใส่บาตรพระสารีบุตรโมคคัลลาเอาของใส่บาตรเต็มหมดเลยแล้วก็ให้ท่านฉันเอาท่านฉันพระสารีบุตรโมคคัลลาพระสารีบุตรจับขอบปากบาตรไว้อย่างนี้เอาให้ฉัน ถ้าปล่อยอย่างนี้มันหายไปหมดจะว่าไง อ้าวเป็นอย่างนั้นนี่นะพอปล่อยมือหายหมดเลยฉันไม่อิ่มอีกแล้ว ฉันไม่อิ่มอีกพระสารีบุตรจึงต้องจับเนี่ยจับขอบปากบาตรเอาไว้เอาฉันได้อิ่มฉันได้อิ่มวันนั้นตายวันนั้น ไม่เคยอิ่มเลยเพราะอิ่มแล้วตายวันนั้นจริงนี่นะไม่ใช่ก็นะบอกว่าตายจริงๆนี่นั่นฟังสิอำนาจของกรรม คนอื่นมาจับแบบเงี้ย ถึงฉันอิ่มไม่งั้นหายหมด นี่ก็อำนาจแห่งความตนีให้พระจำเอาไว้ เราจะให้มันเป็นตนีแบบนั้นมันทำลายเรานะความตนีถี่เหนียวนี่มันทำลายเจ้าของมามากต่อมากมันไม่ได้ให้ของดีของดีใจเจ้าของแหละขึ้นชื่อว่าความตนีนี้อยู่กับใครก็ตามคนนั้นคบกับใครไม่ได้นะคอยจะเอารัดเอาเปรียบความเห็นแก่ตัวก็ขึ้นจากความตนีออกไปจากความตนีความเห็นแก่ตัวและเอารัดเอาเปรียบคดโกงรีดไถเขามีแต่ความตนีเป็นเห็นแก่ตัวเป็นสำคัญนี่แหละให้พากันจำเอาไว้นะมนุษย์เราอยู่ด้วยกันอาศัยซึ่งกันและกันคนหนึ่งได้หนึ่งคนหนึ่งได้หนึ่งคนหนึ่งมีหนึ่งช่วยกันไปอย่างนี้แหละมนุษย์เราจึงชื่อว่าสูงกว่าสัตว์ นี่มีอะไรมีอะไรก็จนกระทั่งมดง่ามมาเอาไปเม็ดหนึ่งก็ไปขุดเอามันเกินไป ว่าจำเอา นี่แหละเรื่องพระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ให้เป็นคติตัวอย่างจากพวกเราสิ่งที่เป็นแล้วก็เป็นไปแล้วผ่านไปแล้วผู้เป็นก็เป็นไปแล้วผ่านไปแล้วแล้วไปแล้ว แต่ที่นี้เรื่องมันยังไม่แล้วผู้ที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวมันจะเป็นไปอีกอย่างนั้นอีกเพราะฉะนั้นถึงต้องสอนประกาศเอาไว้โทษของความตนีถี่เหนียวไม่ใช่ของดิบของดี อย่าให้มันมีความตนีถี่เหนียวนี่ ให้เราพยายามเสียสละ เรื่องความ ดัดสันดานเจ้าของเนี่ยก็คือเสริมเจ้าของนั่นแหละกิเลสมัน ทำเราตนีก็คือกิเลสพาให้ตนีถี่เหนียวขั้นเวลาได้มาแล้วเจ้าของก็เห็นกินได้อะไรแล้วยังมีอีกนะที่นี่คำว่าเศรษฐีมันดัดสันดานเจ้าของล่ะคือความตนีละต้นเศษขั้นเศรษฐีละ เอาจนกระทั่งถึงเจ้าของก็กินไม่อิ่ม กินมากก็ไม่ได้ ถ้ากินมากกลัวมันหมดฟังที่เป็นเศรษฐีนะของเศรษฐีมันน้อยเมื่อไรใช่ไหมถ้าจะกินมากๆก็กลัวจะหมดกินวันละเล็กละน้อยกินไม่อิ่มสักทีเศรษฐีนี่ก็ดีนี่ก็มีในตำราฟังสินั่นถึงขนาดนั้นนะ กินถึงขนาดว่ากินไม่อิ่มถ้าจะกินอิ่มกลัวของจะหมดสุดท้ายเจ้าของอดเอาทนเอากรรมมันบันดาลจำรู้ไว้นี่แหละความตนีมันดัดสันดานเจ้าของขนาดนั้นยังไม่เห็นโทษของมันเลยให้พากันเห็นโทษมันนะให้กินให้อิ่ม เข้าใจเปล่าล่ะมีมากมีน้อยกินให้อิ่ม กินให้มันพอ จะไปกินแบบนั้นนะกินแบบเศรษฐีแล้วมุ้เจ้าตายนะเขาจะบอกนะ คอยนี่ฟาดมันจน พุ่งหน้ากลางพุ่นคอยนี่คอยว่าถอยเราเรื่องกินนี่เข้าใจไหมเรื่องกินนี่เราไม่ถอยเรื่องนอนนึงเราไม่ถอยใครไม่อยากตกเวทีจะมาสู้เราเรื่องกินเรื่องนอนเราเรียนมาตั้งแต่วันเกิดเกิดมาปั๊บนอนแล้วนั่นเกิดมาปั๊บกินแล้วนั่นตั้งแต่วันนั้นมาจนกระทั่งป่านนี้เราชำนาญขนาดไหนเพราะฉะนั้นเรื่องกินเรื่องนอนใครจะมาสู้เราเรื่องอื่นเราไม่สู้ใคร <laughs> นี่วันนี้เทศเรื่องการบุญการกุศลให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบ จิตของเรานี้ไม่เคยตายนะให้จำเอาไว้หนึ่งไม่มีสอง จิตดวงนี้ ออกจากนี้ไปเข้าร่างนั้นร่างไปไหนก็ตามจะต้องอาศัยเสบียง ถ้าเป็นความชั่วมันบีบบังคับไม่ใช่เสบียงถ้าเป็นความดีแล้วหนุนหนุนหนุนเรื่อยหนุนมากต่อมากเข้ามากต่อมากก็ผางขึ้นพ้นเลย นี่อำนาจแห่งบุญท่านนึกว่าให้สร้างหนาสร้างบุญไม่ชิบหายไปไหนให้ไปเถอะให้ไปกับได้มามันเป็นประโยคเดียวกันของผู้ทำในใจของเรานี่แหละพอขยับว่าจะให้นี่เป็นแล้วได้แล้วได้แล้ว นั่นแต่เราไม่เห็นสิพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านเห็นละเอียดขนาดไหนพระพุทธเจ้าพระอรหันต์บุญที่เราทำออกไปนั่นน่ะออกไปจริงเข้ามาจริงนั่นฟังดิ เราเห็นตั้งแต่เวลาเราขนออกไปเวลาเข้ามาเราเห็นเข้ามาเป็นของละเอียดมากออกไปมันเป็นวัตถุแต่จิตนั้นให้แล้วนะนั่นน่ะเราไม่ได้คิดนะจิตเราไม่ให้ของนี่จะออกจากมือหลุดมือเราไปได้ไงเช่นทั้งหลายจะเอาของมาบริจาคทานนี่ต้องจิตบริจาคก่อนแล้วใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราไม่ได้สังเกตสิว่าจิตนี่เป็นผู้ให้แล้ว วัตถุที่ถึงตามมาทีหลังเช่นข้าวกี่กระสอบวันนี้พูดถึงตั้งข้าวตั้ง300กระสอบนี่เป็นวัตถุที่หยาบที่เรามองเห็นด้วยตาเนื้อของเราแต่ส่วนใจที่เราบริจาคมันบริจาคก่อนแล้วนั่นน่ะให้ก่อนแล้วของนี่จึงมาตกมาทีหลังนั่นละเรื่องที่ได้มันก็เป็นอย่างเดียวกันคือได้มาแล้วพร้อมกันกับขณะที่สละไว้พับเปิดประตูพับเข้ากับออกประสานกันทันทีทันทีนั่นละบุญเป็นของละเอียดขนาดนั้นไม่มีพระพุทธเจ้าไม่มีมาสอนแล้วไม่มีใครรู้เลยนะบุญก็ดีบาปก็ดีละเอียดเหมือนกันเวลาให้ผลก็ต่างกันอันหนึ่งให้ผลเป็นทุกข์อันหนึ่งให้ผลเป็นสุขเป็นสิ่งที่ออกจากความละเอียดเหมือนกันนั่นแหละครับพี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้นะ เราจะได้ประมาทคุณงามความดีของเราทำลงไปแล้วไม่ไปไหนแหละให้ไปไหนก็ไม่ไปขึ้นชื่อของเราแล้วไปไหนไม่ไปแหละท่านนึงเรียกว่าโจรหารโนทิโจรมาอะไรมาขโมยมาฉกมาลักไม่ได้เลยน้ำก็ไม่ท่วมไฟก็ไม่ไหม้บุญกุศลเนี่ยเจ้าของไปไหนติดเจ้าของไปเลยท่านที่เรียกว่าบุญชายาเอวะเหมือนกับเงาติดตัวไปเลยอย่างนั้นนั่นท่านเรียกว่าบุญเนี่ยได้มากับให้ไปกับได้มาเป็นประโยคเดียวกันในผู้เดียวผู้ทำพอเปิดยับยับว่าจะให้ปั๊บเข้าแล้ว ให้ไปกับได้มาเป็นเดียวกันเป็นขณะเดียวกันขณะกันในจิตนั่นแต่เราไม่เห็นสิ มีแต่ว่าก็ให้เขาละเมิดต่อคุณว่าถ้ามาทราบมันบ่ให้สนอกคนทั้งสั้นเข้าใจไหมคนที่ว่าขั้นให้เขาแล้วหมดเรามันไม่ให้คนเช่นนั้น เมื่อคนที่เขาจะให้เขาไม่ได้กลัวหมดแล้วนะใช่ไหมเขาให้เลยอันคนที่ว่าจะให้เขาแล้วมันจะหมดเราผู้นั้นมันไม่เคยให้ใครล่ะให้จำเอานะ <laughs> จำได้ไหมนะดิซิม
จำได้
ว่าโมโหได้เนี่ยฟังอยู่ใกล้ๆยังจำไม่ได้อยู่ดิเนี่ยโธ่มันยังไงกันนี่ผู้นึงเทศจนข้อที่แตกยังไม่ได้อยู่เรื่องอะไรนี่ เข้าใจนะ เรื่องสร้างบุญสร้างกุศลนะวันนี้ทั้งท่านทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลรวมกัน คำว่ารวมกันนี่นะใครให้มากให้น้อยอันนี้ก็เป็นธรรมไม่มีคำว่าเอียงใครให้มากได้มากได้ให้น้อยได้น้อยของที่มารวมกันนั้นเราอยากเข้าใจว่าบุญจะไปสับสนปนเปเลือกเฟ้นแล้วเลือกที่รักพักที่ผักที่ชังนี้ไม่มีของที่ให้มากของใครให้มากให้น้อยจะเป็นไปตามส่วนของผู้ให้มากให้น้อยเช่นเดียวกับเรารับอาหารลงไปในมุขทวารคือปากของเราเนี่ย พอรับทานลงไป โอชารสนั่นน่ะควรจะส่งไปเลี้ยงร่างกายส่วนใหญ่ส่วนย่อยจะส่งไปเองไม่มีใครไปบังคับบัญชาละส่วนไหนที่ใหญ่จะส่งไปมากก็เป็นเรื่องของโอชารสอาหารนี่ส่งไปเลี้ยงร่างกายให้ทั่วถึงหมด นี่ก็เหมือนกันบุญกุศลใครให้มากให้น้อยจะเป็นไปตาม กำลังวังชาของผู้ให้นั่นแหละโดยไม่ต้องได้เลือกได้เฟ้นได้คัดไปอะไรว่ามันจะสับปนกันนั้นไม่มี ใครให้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกับเรารับทานอาหารลงไปในมุขทวารของเราเนี่ยพอ